วันนี้กลับมาพบกับคนคลั่งรักกุหลาบอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยมูลขี้ไก่ให้นะคะ ให้ดูว่าถ้าใส่ไปแล้วจะเห็นผลเป็นยังไงดีหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะใส่แบบเป็นวิธีการลด ทางดินนะคะ 3 ช้อนโต๊ะหรือน้ำ 30 ml ต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ ทุกๆ 3 วัน เพื่อเพิ่มอาหารแก่พืช ช่วงนี้แบบว่าน้องกำลังแตกกิ่งกระโดงเยอะมากเลยนะ เราก็เลยจะลองใช้กันเลย ดูซิว่าจะใช้ได้กี่ครั้งนะคะ เดี๋ยวแปะ เพจให้นะคะว่าสั่งจากเพจไหนนะ เหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้เงินค่ารีวิวค่าอะไรนะ อันนี้เขาบอกว่าดีเราเลยลองเอามา เห็นสวนคนอื่นเขาใส่แล้วมันงามนะคะ เราก็เลยลองบ้างนะ นี่นะคะ ช่วงนี้คือน้องแตกกิ่งกระโดงไปหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่โบกาชินะคะ เราก็เลยอยากให้น้องอวบมากขึ้นแบบว่ายอดกิ่งกระโดงที่แตกใหม่โตงามนะคะ เราก็เลยจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยหมักขี้ไก่ แตกหลายกระโดงหลายต้นมากเลยนะคะ ยอดแดงๆน้องจะได้อวบๆนะ เดี๋ยวไปดูว่ามีต้นไหนแตกเยอะมากนะคะ นี่ต้นนี้ก็แตกเยอะมากเลยเห็นไหม แบบนี้คือตอป่านะคะ เราต้องเด็ดทิ้งนะ อันนี้ไม่ใช่กิ่งกระโดงนะคะ กิ่งกระโดงจะต้องแตกจากตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตอป่าจะแย่งสารอาหารเราต้องเด็ดทิ้งนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ เรารดน้ำต้นไม้ให้เรียบร้อย ล้างใบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างย้อนขึ้นแบบนี้นะ เพราะว่าพวกเพลี้ยพวกโรคต่างๆ มันจะเกาะใต้ใบนะคะ นี่เห็นไหม กิ่งกระโดงใหญ่มาก สวยมาก กิ่งกำลังอวบๆนะคะ ดูซิ ตรงนี้มีตรงไหนแตกกิ่งกระโดงไหม ต้นนี้ไม่มีนะคะ ต้นนี้เป็นกุหลาบสีม่วงที่ได้มาใหม่นะคะ เห็นไหมว่าเพลี้ยลงอีกแล้วนะคะ เป็นกุหลาบช่อนะ ชื่อปินเซตคาโออินะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย นี่ ศัตรูพืชตัวฉกาจอีกตัวนะคะ หอยทากเจดีนะคะ เราก็จะกำจัดทิ้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาแทะใบเห็นไหม แทะใบหัวใจกินแหว่งหมดเลย เดี๋ยวต้องกำจัดทิ้งนะคะ อันนี้เป็นกระแป๋งน้ำไซส์ 15 ลิตรนะคะ เราก็ใส่น้ำให้เต็มก่อนนะ อัตราส่วน 3 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1 ลิตร แต่วันนี้เราจะใส่แบบเจือจางก่อนนะคะ เพราะว่าเราใส่ครั้งแรกยังไม่เคยใช้กลัวแบบว่าใส่เยอะเกินไปแล้วน้องจะแบบช็อกจะใบหยิกอะไรอย่างเงี้ย ขอลองอ่อนๆก่อนนะคะ 15 ลิตรเมย์จะใส่ไป 20 ช้อนก่อนนะคะ 8 19 20 พ่อเกมให้ใส่ 30 นะคะ ครบแล้วนะคะ 30 ช้อนนะ คือต้องใส่ถุงมือเลยนะ เพราะว่าแบบพอโดนมือนิดนึงแสบอะ น่าจะเป็นกรดค่อนข้างสูงอยู่ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้คนนะ สีเข้มมาก ต้องอร่อยแน่เลย น้องกุหลาบบอก <laughs> เราก็จะใส่หมดเลยนะคะ พวกไม้ดงไม้ดอกทั้งหลาย นี่นะคะ เราก็จะใช้แก้วประมาณนี้นะคะ ในการตักน้ำรดนะ ถ้าต้นใหญ่ ก็1แก้วเลยนะคะ กระถางใหญ่1แก้ว กระถางเล็กแค่ครึ่งแก้วพอนะคะ อันนี้ ต้นจันผานะคะ ต้นใหญ่ๆก็ใส่1เลยนะคะ สีเข้มมาก นี่ ราสเบอร์รี่นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่น้องๆโดนแดดแค่ประมาณ 50% ได้นะคะ น้องก็เลยไม่ค่อยแตกกิ่งกระโดงตรงช่วงโคนต้นนะคะ จะไปแตกตรงช่วงด้านบนนะคะ ที่เราตัดแต่งใหม่เพราะว่าได้รับแสงแดดนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องย้ายน้อง เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย ช่วงตรงนี้จะโดนแดดน้อยกว่า ใส่น้องไฮเดรนเยียด้วยนะคะ กระถางละเกือบเต็มแก้วนะคะ อันนี้น้องจะสีใบออกเหลืองนะคะ ขาดแคลเซียม เดี๋ยวต้องเติมแคลเซียมให้น้องด้วย ส่วนโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่เลี้ยงยากเกือบทุกต้นนะคะ ลาหลงรักเกือบทุกต้นนะคะ โดนแดดประมาณ 70% นะคะ น้องแตกกิ่งกระโดงเยอะเหมือนกัน ส่วนโซนนี้นะคะ โดนแดด 100% นะคะ น้องแตกกิ่งเยอะมากนะคะ ที่เราถ่ายไปต้นคลิปนะคะ คือตรงนี้โดนฝนร้อยแดดร้อย แล้วก็ลงบ่อนะคะ น้องงามมากๆเซตนี้นะคะ ใช้เปลืองอยู่นะคะ ทั้งสวนนั้นเหลือแค่นี้เอง น่าจะใส่ทุก3วันไม่ไหว <laughs> นี่กุหลาบแค่60กว่าต้นนะคะ60กว่ารวมดอกไม้อื่นอีกด้วยอ่ะ อาจจะใส่สักเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งพอ เดี๋ยวมาตามผลนะว่าใช้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวไปลดตรงนู้นต่อ โซนนี้นะคะจะเป็นกุหลาบซุ้มนะคะ ไม้ซุ้มต่างๆนะ เราก็จะลดด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ใช้อย่างละ1แก้วใหญ่เลยนะ เพราะว่าแบบว่าพื้นที่ปลูกลงดินนะคะ น้องงามมากนะ ไม่ต้องรื้อซุ้มออกแล้ว ตอนแรกกะว่าจะรื้อซุ้มบิชอปออก เพราะว่าถ้าน้องไม่งามเราจะรื้อออก อันนี้เป็นพลวงคามนะคะ น้องกำลังเลื้อยขึ้นหลังคาไปแล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่งให้ดูนะคะ EP ถัดไปว่าเราต้องตัดแต่งกิ่งยังไงให้น้องออกดอกเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการล้างใบน้องด้วยนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ล้างใบแล้วก็ยังไม่ได้รดน้ำเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้มข้นเกินไปนะคะ ถ้าไม่มีน้ำเจือจางเลย ล้างใบใต้ใบนะคะ เราก็ฉีดพ่นบนใบนะ เพื่อล้างฝุ่นล้างเชื้อโรคต่างๆนะคะ ศัตรูพืชเพลี้ยเพอวิธีนี้ก็ช่วยกันได้ดีมากเลยนะคะ รดน้ำน้องให้ชุ่มๆเลย แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 วันมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ว่าน้องจะงามขนาดไหน ได้กินของอร่อยไป เดี๋ยวมาดูผลของน้ำหมักขี้ไก่นะคะ อันนี้ น้องโตขึ้นเยอะนะคะ จากตอนแรกอยู่แค่นี้นะ นี่แตกนะคะ อันนี้ชื่ออะไรลืมชื่อ แล้วก็นี้ ROE นะคะ ชากุหลาบของเราต้นละ100 บาท อุ้ยแตกมา2 อัน อวบมาก นี่ต้นนี้จะต้องกรีดร้องนะคะ แตกเยอะมาก ตอนแรกแตกแค่2กิ่งนะคะ นี่แตกเพิ่มมาอีกเต็มเลยอะ่ะ คือ คุ้มมาก จำราคาไม่ได้นะคะ แต่แปะพิกัดให้แล้ว อุ้ยต้นนี้แตกเต็มเลย ตอนแรกต้นนี้ไม่มีเลยนะคะ ต้นนี้แตกเยอะมาก คุ้ม แนะนำให้ใช้เลยนะคะ แล้วเรามาดูนี่ คือมองเคอร์ค่ะ เมื่อวานที่เราดูน้องยังไม่มีกระโดงแตกเยอะ มีแค่เป็นตุ่มๆขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้แตกกระโดงเต็มเลยอะ คือแบบกรี๊ดอะ กระโดงจากตรงนี้เป็นอะไรที่เราจะว้าวมากเลยนะคะ อุ้ยเลดอีเดนก็แตกใหม่ด้วย เลดอีเดนแตกเต็มเลยนะคะ3 อัน 1 2 3 work ค่ะ เราต้องซื้อซ้ำนะคะ ดูต้นอื่นก่อน อันนี้เช็คแต่กระโดง โอ้ยพับพอตตี้กำลังแตกนะคะกำลังแตกแล้ว กำลังแตกกำลังแตก ชัวเอมนิ่งมากนะคะ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเอ้ยเลนนี่บูแตกนะคะเลนนี่บูแตก นี่ตรงต้นนี้แตกเยอะมาก แฟร์นะคะฟรานเซสนะคะฟรานเซส แตกเยอะมากนะ หูยต้นนี้ดิ ต้นนี้เยอะมากเลย โรบิน คือแบบว่าน้องจะแทงไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเก็บใบให้โป่งๆหน่อยนะคะน้องจะได้รับแสงนะ อันนี้ โอ้ยแตกแล้ว2 อันนะคะฝั่งนู้น เลิศมาก ต้นนี้ยังไม่แตกนะ ต้นนี้ก็แตกแล้วอุ้ยต้นนี้แตกนะคะเสียงจะตื่นเต้นนิดนึงอุ้ยแตกเต็มเลย อุ้ยแตกเต็มเลยอันนี้คือตอนแรกไม่มีเลยนะคะแตกแล้วแตกแล้ว นี่กำลังแตกเลยอะ นี่ แตกแล้ว เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ อุ้ย ที่รถของเราที่กิ่งกระโดงไม่แตกมานานมากแล้วนะคะปิ่มมา2 อันนะ3 อันนี่เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะคะว่าน้องจะแตกแบบเป็นกระโดงให้เราไหมหรือว่าจะฝ่อไปนะคะ หลังจากให้น้ำหมักขี้ไก่ตอนนี้ผ่านมา5 วันแล้วนะคะกิ่งกระโดงยาวมากแล้วแบบน้องก็แตกเต็มเลยนะคะ แตกเยอะมากๆนี่โรแมนติกตูตูพยายามไม่ปล่อยดอกน้องก็ออกดอกเก่งมาก น้องภูมิออกดอกนะคะสวยมากเลย หอมฟุ้ง แล้วก็แอนนาก็ออกนะคะ ดอกสวยเหมือนกัน น้องครีสออกดอกเต็มเลยนะคะเห็นไหม ได้ดูก่อนหนาว1 รอบนะคะเยอะมาก น้องไม่มีกระโดงนะต้นนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกระโดงนี่ไงสีตรงปกนะคะ โรบิน1 ดอก สีส้มสวยมากกำลังออกดอกอีกเต็มเลยเห็นไหมคะแล้วเรามาดูข้างล่างว้าว แบบว่าน้องจะแทงขึ้นไปยังไงเนี่ยเยอะมากอะยาวขึ้นเยอะเลยนะคะ5 วันแล้ว ต้นนี้ก็ตรงกลางต้นเลยนะคะแล้วก็แตกอีกเต็มเลยเห็นไหม ดูดิ คือแตกเยอะมาก ได้น้องนะคะได้ดูดอกแน่หนาวนี้ อันนี้สิคะแบบว่าที่แตกเยอะๆต้นนี้แตกเยอะสุดเห็นไหม กิ่งกระโดงมาเพียบเลย ชื่นใจโอ้ยอันนี้ก็ยาวขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่อันนี้ที่แตกเยอะๆเหมือนกันอุ้ยกำลังอวบเลย แต่ว่ามันเหมือนว่าเราใส่ขี้ไก่เยอะไปคือเราไม่แน่ใจว่ามันเนี่ยเห็นไหม มันเพราะว่าเราใส่เยอะไปหรือเปล่าอะ ปลายใบมันไหม้หรือว่าเพราะว่ามันเพลี้ยลงกันแน่ เห็นไหมคะแตกเต็มออกดอกแล้ว นี่ดูดีเลยนี่บูออกทุกกิ่งเลยอะ ใส่ซุ้มแล้วนะคะ ไม่ไหวรกมาก น้องออกดอกแล้วนะพอพอตี้ หลายหลายพวงเลย เดี๋ยวต้องมาดูมองเคอ อันนี้ก็เลส คือเนี่ยที่เราบอกว่าต้องดูว่ามันจะ ตามันจะบอดไปหรือเปล่าอ่ะ กลายเป็นว่าฝั่งเนี้ย ใหญ่แต่ปลายมันเริ่มไม่ไหม้เนี่ย อาจจะใส่แบบว่าปริมาณเยอะเกิน ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ เนี่ยปุ๋ยอะถ้าเราใส่เยอะเกินอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไหม้ นี่ มองเคลอแบบว่าแตกแบบ แย่งกันแตกมาก ยาวขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนแรกแค่นี้ แล้วก็มาดู หูย คือน้องก็โตไวนะคะ วันนั้นอยู่แค่นี้ที่เรานับใบไว้ นี่ 2-3 วันขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อยๆนะ ว่าน้องเป็นยังไง ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืม Subscribe นะคะ เวลามีลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นกันนะ